รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ นะครับ อาการก็คือชาร์จไฟไม่เข้า เพราะว่าจุดชาร์จนี่นะครับทรุดตัวสกปรกนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ กระจกเซ็นเซอร์ heart rate ก็แตกร้าวนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย ชาร์จไฟเข้าที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติ นี่นะฮะ จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ กระจกเซ็นเซอร์เหมือนใหม่ อันนี้เป็นชุดฝาหลัง Garmin แท้นะครับ ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จะจำหน่าย แล้วก็เปลี่ยนซ่อมให้กับลูกค้านะครับ อันนี้เปรียบเทียบกันนะครับ ก็ตรงนี้นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนี่นะฮะ เลื่อนขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ตรงนี้ลูกค้าจะมารับเองนะครับ เนื่องจากว่ามาส่งเอง แล้วก็มารับเองก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็เป็นศูนย์ซ่อมนาฬิกาGarminในประเทศไทยนะครับ ก็ตรงนี้นี่นะฮะ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ จากตอนแรกที่ลูกค้านำมาส่งนะครับ ก็คือเครื่องไม่มีพลังงานแบตเตอรี่ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานนานนะครับ แล้วก็ขาดการดูแลรักษานะครับ อันนี้ก็ยังเป็นคราบสกปรกอยู่นะครับ แล้วก็ทรุดตัว อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เชื่อมต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ เดี๋ยวจะถอดแล้วก็พลิกอีกด้านนะครับ นี่นะฮะ พอเสียบ นี่นะฮะ มอเตอร์ก็สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบให้คืนกับลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการเป็นศูนย์ซ่อมนาฬิกาGarminในประเทศไทย แล้วก็ฝากร้านรันฟิกด้วยนะครับ ก็รับซ่อมนาฬิกาGarminสมาร์ทวอทช์ จี พี เอส ด้วยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ